สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวกูเอา สารเคมีออกนะฮะ ว่าคุณนายเอา ไหนเห็นไหมน่ะนั่นน่ะ เห็นไหม เห็นขาวๆที่มันเป็นอะไรนั้นเห็นไหมทุกคน เนี่ย มา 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 ตรงนั้นตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่เราบอกให้อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้นี่ ห่างๆ มาหนึ่งสองสามลุย โอเคอะเราวิ่งดูตามเลยนะ อ้าไอ้คุย โอเคอะเดี๋ยวมารอเลี้ยวกลับกันก่อนฮะ เดี๋ยวว่าคนกินน้ำไปก่อนฮะ ไหนเนี่ยนี่คือฮะน้ำเยี่ยวเซราะเซราะ